สวัสดีตอนเช้าพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้สิพาพี่ๆ น้องๆ สุผู้สุคนมาหาอยู่หากินยามเช้าครับ ไปกันเลยครับ ก่อนสิพาพี่พาน้องเนาะครับ ไปขุดกะปูนี่ครับพี่น้อง แวะมาชมแปลงผักก่อนครับนี่ ปลูกผักไว้ถ้าอยู่ก็กิน อันนี้สิเป็นผักบุ้งเนาะครับ กำลังงามเลยครับผม อันนี้สิเป็นต้นกล้านะครับ ต้นมะเขือเทศนี่ครับพี่น้อง กำลังงาม ใหญ่ขึ้นหน่อยก็สิเป็นโรงหนานแล้วครับ อันนั้นพวกผัก อันนี้จะเป็นหอมนะครับ นี่ครับพี่น้อง กำลังงาม นี่ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาดูฮูปูนี่ ยายกำลังขุดอยู่ บรรยากาศตอนเช้าที่ต่างจังหวัดนะครับ ขุดไปเลยคุณยาย เลิกบ่ นี่พี่น้อง ฮูปู จะสับมันด้วยล่ะ เลิกว่ะ เดถึกแล้ว ถึกตัวมันแล้วยาย จกขึ้นมาให้พี่น้องดูหน่อยสิ พอปะ ได้บ่ ไม่มีกบใช่ไหม ไหนตัวกะปู พี่น้องครับ เอาใส่คุ ได้จักตัวแล้ว นี่พี่น้องเพิ่นก็หาอยู่หากินจั่งซี้ล่ะครับ ยามเช้าเป็นวิถีอีสานเนาะ หาอยู่หากิน หมานแน่อยู่ครับ ได้บ่คู่นี่ ดูพี่น้องได้หลายเติบอยู่ ปูโตบ่ทันใหญ่ปานใดนะครับ นี่พี่น้องฮูหนึ่ง เลิกบ่คุณยาย
บ่
โอ้ ได้หลายตัวนี้แหม เอาไปลาบเนาะ คือตัวใหญ่ใส่ <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องมึง ใส่เบิ่งในคุ โอ้ นี่หมานก็โมอยู่พี่น้อง ครับ กะปูไปลาบ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปบ่าวเปลูกอีสาน มื้อนี้เอาคลิปสั้นๆ มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ การหาอยู่หากินนะครับ ได้ชมผักนำนะครับ พี่น้อง ขอบคุณสุขๆ กำลังใจนะครับ ที่ส่งเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
มันสั่งมาขาย มันสั่งมาให้มันเนาะ แต่หลังๆ มาเนี่ยเอามาขาย เอาหอยมา